อาจารย์เกียรติคะน้ำตาลขอคำแนะนำหน่อยค่ะ
เอ้าน้ำตาล มีอะไรผมช่วยว่ามาเลยครับ
คือเงี้ยค่ะอาจารย์เกียรติน้ำตาลนะเพิ่งไปทะเลาะกับลูกค้ามาค่ะ น้ำตาลน่ะขายของนะ เขาบอกว่าน้ำตาลขายของแพงน้ำตาลก็บอกว่าโอ้มันไม่แพงไม่แพงไม่แพงทะเลาะกันเยอะจังเลยค่ะน้ำตาลไม่รู้จะทำไงอาจารย์เกียรติขอคำแนะนำหน่อยค่ะเวลาลูกค้าเขาบอกว่าของแพงอย่างเงี้ยน้ำตาลต้องทำไงดีคะ
อ๋อถ้าลูกค้าบอกว่าของแพงใช่ไหมครับงั้นลองเอาวิธีนี้ไปปรับใช้ดูนะครับน้องน้ำตาลอย่างแรกเลยนะครับน้องน้ำตาลเนี่ยต้องบอกเขาว่าอ๋อเราก็เข้าใจนะว่าของมันแพงของราคาเนี่ยมันสูงก็คือยอมเป็นกลุ่มเดียวกับกลุ่มลูกค้าก่อนทำความเข้าอกเข้าใจเขาก่อนว่าราคามันสูงจริงราคามันแพงจริงนะครับลำดับที่2ครับเราอาจต้องถามเขาต่อไปครับว่าเขาเองเนี่ยมีความกังวลเฉพาะเรื่องของตัวราคาหรือเปล่าราคามันสูงไปหรือเปล่าหรือมันมีปัจจัยอย่างอื่นที่เขาพิจารณาในการซื้อหรือเปล่านะครับอย่าไปเถียงกับลูกค้านะครับ อันที่3ครับเมื่อ เรารู้แล้วแหละนะครับว่าเฮ้ยเขาอาจจะไม่ได้มีแค่ปัจจัยเรื่องของราคาเพียงอย่างเดียวที่พินิจพิจารณานะครับเขาอาจจะพิจารณาถึงความคุ้มค่าด้วยครับเราเนี่ยต้องบอกถึงความแตกต่างแล้วก็ประโยชน์ของสินค้าของเรานะครับรวมถึงความพิเศษเหนือกว่าของคู่แข่งนะยกตัวอย่างครับ กระปุกที่เป็นน้ำมันของน้องน้ำตาลเนี่ยนะครับอาจจะบอกว่าขนาดของเราเนี่ยใหญ่กว่านะครับของเขาอาจจะอยู่ที่80มิลลิแอมมิลลิกรัมนะครับของเราเนี่ยอยู่ที่100 150มิลลิกรัมนะในเรื่องของตัวราคาความคุ้มค่าต่างๆนะครับสูตรที่มันมีความพิเศษเข้มข้นกว่าเราใส่สารสกัดที่มันเต็มที่เต็มมัดเต็มหน่วยนะครับทำให้รู้สึกว่ามันคุ้มค่านะในการที่จะซื้อแล้วก็ใช้ในระยะยาวนะครับข้อ4นะครับชี้ให้เขาเห็นถึงเรื่องราวแล้วก็เรื่องของตัววัตถุดิบอะไรต่างๆในการผลิตเนาะบางทีเนี่ยมันอาจจะใส่เรื่องของตัว storytelling เข้าไปนะครับว่าเฮ้ยสินค้าเราเนี่ยวัตถุดิบนะเรา1เป็นออร์แกนิกนะปลูกเองทำเองและทำแบบลักษณะของที่เป็น handmade นะไม่ทำหนักของที่เป็นโรงงานเพราะฉะนั้นคนที่มาทำเนี่ยก็จะเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนต่างๆนะครับเขาจะรู้ไอกระปุกที่เขาซื้อไปเนี่ยไม่เฉพาะที่เขาซื้อความคุ้มค่าของเขานะเขายังเผื่อแผ่กับคนอื่นอีกด้วยนะครับและข้อสุดท้ายครับลองเสนอข้อ สิทธิพิเศษบางประการให้กับเขานะครับเช่นนะซื้อน้ำมันกระปุกเนี้ยวันนี้นะอาจจะแถมในส่วนของที่เป็นยาหอมยาลมยาดมยาหม่องว่ากันไปนะครับให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเนี่ยไม่ได้เฉพาะตัวสินค้าแต่เขายังได้ของแถมอื่นๆอีกด้วยนะครับจำไว้นะครับน้องน้ำตาลอย่าไปเถียงกับลูกค้า การที่เราชนะลูกค้าเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ครับเรามีแต่แพ้กับแพ้แต่ถ้าเราทำให้รู้สึกเนี่ยลูกค้าเขารู้สึกว่าเขาชนะนะให้เขารู้สึกว่าเขาชนะสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะจ่ายเงินซื้อสินค้าให้กับเราคราวนี้น้องลองคิดดูครับว่าเมื่อลูกค้าจ่ายเงินให้กับเราแล้วเนี่ยใครเป็นคนชนะกันแน่ลองไปทำกันดูนะครับ
หืมขอบคุณอาจารย์เกียรติมากเลยนะคะ เดี๋ยวนะ น้ำตาลจะเอาคำแนะนำอาจารย์เกียรติเนี่ยไปปรับใช้ได้เลยนะคะต่อไปนะ น้ำตาลจะไม่ทะเลาะกับลูกค้าแล้วค่ะ น้ำตาลจะให้ลูกค้าเนี่ยเขาเป็นฝ่ายชนะชนะ ชนะแล้วก็เอาเงินมาซื้อของน้ำตาลค่ะวันนี้ไปละค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปแล้วจ้า ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจ วิธีการในการทำการตลาดออนไลน์และออฟไลน์ อย่าลืมติดตามช่องอาจารย์เกียรติรัตน์ไว้นะคะ และธุรกิจไหนที่อยากได้คอนเทนต์ดีๆ คอนเทนต์โดนๆแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ วิธีดูดเงินจากกระเป๋าลูกค้าด้วยวิชาคอนเทนต์ รับรองค่ะ โดนแน่นอนค่ะ